สวัสดีครับ นี่คือ STORY 3 MINUTE เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และถ้าหากท่านชื่นชอบ ฝากกดติดตาม Football Tier 7 ด้วยครับ ในฤดูกาลปี 1957-1958 แมนยูไนเต็ดมีเป้าหมายสูงสุดเหมือนเดิม พวกเขาพยายามอย่างหนักที่ต้องการจะเป็นทีมแรกของประเทศอังกฤษที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดติดต่อกัน 3 ฤดูกาล เมื่อการแข่งขันดำเนินผ่านไปเข้าสู่นัดที่ 27 ของฤดูกาล แมนยูไนเต็ดถล่มเอาชนะโบลตันไปได้ 7-2 ที่โอลด์แทฟฟอร์ด หลังจากนั้นพวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลในบ้านไปได้ 5-4 เป็นนัดสุดท้ายก่อนออกไปเล่นในฟุตบอลยุโรป โดยผ่านไป 28 นัด ตามหลังวูฟแฮมตันจ่าฝูงอยู่ 6 คะแนน พวกเขากำลังฮึกเหิมและยังเหลือเกมให้แข่งอีกถึง 14 นัดในฤดูกาลนี้ หลังจากเกมลีกจบลง แมนยูไนเต็ดมีเกมสำคัญที่ต้องออกไปเยือนเลสตาเบลเกตแชมป์ลีกจากประเทศยูโกสลาเวีย ประเทศเผด็จการคอมมิวนิสต์ที่เลื่องชื่อในสมัยนั้น เพื่อเล่นเกมรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 ของฟุตบอลยูโรเปียนคัพหลังจากเกมแรกเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 จากลูกยิงของบ๊อบบี้ชาลตันและเอ็ดดี้โคแมน ด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นในช่วงฤดูหนาวทำให้แมนยูไนเต็ดตัดสินใจเช่าเครื่องบินเหมาลำเพื่อตัดปัญหาในเรื่องของการเดินทางที่ล่าช้า และเพื่อกลับมาให้ทันเส้นตายที่ทางสมาคมฟุตบอลลีกหรือ EFL กำหนดขึ้นสำหรับการลงเล่นในเกมลีกนัดถัดไป เกมการแข่งขันฟุตบอลยูโรเปียนคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ผ่านไปได้อย่างไม่มีปัญหา โดยที่แมนยูไนเต็ดยันเสมอเลสตาเบลเกตเอาไว้ได้ จากการขึ้นนำก่อน 0-3 โดยไวโอเลตยิงนำขึ้นไปก่อน และตามด้วยชาลตันอีก 2 ลูก โดยครึ่งหลังแมนยูโดนตามตีเสมอ 3-3 ก่อนสุดท้ายเกมจะจบลงด้วยผลเสมอกันทำให้แมนยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบไปด้วยประตูรวมทั้ง 2 นัด 5-4 โดยถือเป็นการเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายอีกครั้ง ซึ่งจะไปพบกับ AC มิลาน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 1958 เช้าวันรุ่งขึ้นหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลยูโรเปียนคัพกับเลสตาเบลเกต โดยแมนยูไนเต็ดต้องรีบออกเดินทางโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำส่วนตัว เพื่อรีบเดินทางกลับไปให้ถึงประเทศอังกฤษโดยเร็วตามแผนที่วางเอาไว้ และในแผนการเดินทางนั้นเครื่องบินจะต้องแวะเติมน้ำมันที่เมืองมิวนิกก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับประเทศอังกฤษ หลังจากแวะเติมน้ำมันเสร็จที่สนามบินมิวนิกกัปตันเจมส์สเตนพยายามนำเครื่องบินขึ้นถึง 2 รอบแต่ไม่เป็นผล เนื่องจากสนามบินมิวนิกมีหิมะตกหนักและอากาศหนาวเย็นจัดมากทำให้เครื่องยนต์มีน้ำแข็งเกาะและไม่สามารถเร่งเครื่องได้เต็มกำลัง จากนั้นกัปตันจึงสั่งหยุดทำการบิน และให้นักเตะกลับเข้าไปที่ตัวอาคารสนามบินก่อน ผ่านไปราว 30 นาที กัปตันให้สัญญาณ หลังจากเช็คเครื่องยนต์และทำการยืนยันที่จะทำการบินต่อ นักเตะและผู้โดยสารทั้งหมดจึงกลับขึ้นเครื่องบินอีกครั้ง กัปตันพยายามนำเครื่องบินขึ้นเป็นครั้งที่ 3 และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเครื่องบินไม่สามารถทำความเร็วได้ปกติ เครื่องพุ่งตรงไปด้วยความเร็วที่ไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ จนส่งผลให้เครื่องบินวิ่งหลุดรันเวย์ออกไปชนเข้ากับบ้านคนและต้นไม้ ตัวเครื่องบินฉีกขาดเสียหายและเกิดการระเบิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที 20 ราย และเสียชีวิตในเวลาต่อมาอีก 3 ราย จากเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดเสียชีวิตไปถึง 8 ราย ได้แก่เจฟเบนต์ โรเจอร์เบิร์น กัปตันทีม เอ็ดดี้โคแมน มาร์คโจนส์ เดวิดเพก ทอมมี่เทเลอร์ บิลลี่วีแลน และดันเคนเอ็ดเวิร์ด เสียชีวิตหลังเหตุการณ์ผ่านไปได้ 15 วันที่โรงพยาบาลในมิวนิก นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ของทีมอย่างวอลเตอร์คลิกเมอร์ตำแหน่งเลขาธิการสโมสร เบิร์ดวอลลี่ตำแหน่งเฮดโค้ชและทอมเคอร์ลี่ตำแหน่งโค้ช ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้แก่จอห์นนี่เบอร์รี่แจ็คกี้แบลนช์ฟลาวเวอร์ทั้งสองคนนี้แขวนสตั๊ดทันทีหลังจากเหตุการณ์บ๊อบบี้ชาลตันบิลโฟกแฮร์รี่เกรกเคนนี่มอร์แกนอัลเบิร์ตสแกลลอนเดนนิสไวโอเลตเรย์วูดโดยทั้งหมด 7 คนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สามารถกลับมาลงเล่นได้ต่อนอกจากนี้แล้วแมสบัสบี้ผู้จัดการทีมได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักจากเหตุการณ์และต้องรักษาตัวอยู่พักใหญ่ก่อนจะกลับมารับงานคุมทีมในเวลาต่อมา เหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ถูกกล่าวถึงไปทั่วโลกกับความสูญเสียที่มิอาจประเมินได้โดยถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีทางลืมสำหรับแฟนปีศาจแดงทั่วโลกวงการฟุตบอลหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะและไว้อาลัยให้กับแมนยูไนเต็ดในเวลานั้น นี่คือเรื่องราวของ Story 3 Minute แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ